5พระเอกค่ะ ต้องบอกว่าเป็นดวงใจของใครหลายๆคนค่ะ 5 พระเอกดวงใจเทวพรหมเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะโปรเจกต์ใหญ่ครั้งนี้กับทางช่อง 3 ดวงใจเทวพรหมซึ่งเป็นภาคต่อเรื่องราวรุ่น 5 ของสิงห์จุฑาเทพ จากละครที่เคยสร้างความประทับใจมาแล้วอย่างสุภาพบุรุษจุฑาเทพทางช่อง 3 เมื่อคืนมีงานเปิดตัว 5 พระเอกในดวงใจให้ได้ชมกันด้วยค่ะ จากรุ่นพ่อตอนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่รุ่นลูกๆกันแล้วนะคะ 5 หนุ่มที่จะมารับช่วงต่อในดวงใจเทวพรหมประกอบไปด้วย พระเอกหนุ่มกัฟคณาวุฒิค่ะ เก้านพเก้า ไม้ปณิธาน เทศเฮนลี และกองทัพพิก เอาเป็นว่าแฟนๆเนี่ยรอติดตามรับชมกันอย่างแน่นอน เป็นยังไงกับความปังในครั้งนี้ มาติดตามรับชมกันค่ะ